หลอกคนอื่นได้ แต่อย่าหลอกตัวเอง สาธุชนทั้งหลายพบกันอีกแล้วธรรมะเตือนใจ การหลอกคนอื่นก็คือการหาอุบายหาวิธีกรรมวิธีการหากลเม็ดเน็ตพาย เพื่อที่จะหลอกลวงให้กับคนอื่น ให้คนอื่นเสียหาย ให้คนอื่นเสียทรัพย์ เสียใจ เสียผลประโยชน์ เสียอะไรหลายๆอย่าง คือการหลอกคนอื่น เราจะต้องมีใจที่เป็นเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ขอให้คิดว่าใจเขาใจเรา เขาก็เหมือนเรา เราก็เหมือนเขา หากว่าเราถูกหลอกล่ะ หากว่าเราเราถูกกระทำวันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องเสียใจทุกข์ใจเหมือนกันกับเขา แบบนั้นเป็นต้น เราจึงจะต้องมีใจที่เป็นเมตตาธรรม มีเมตตาธรรมแล้ว เราจะหลอกลวงคนอื่นไม่เป็นแบบนั้นเป็นต้น ทีนี้การหลอกตัวเอง การหลอกตัวเองเป็นเช่นไร การหลอกตัวเองก็คือการไม่ยอมรับความเป็นจริงของตัวเอง ไม่ยอมรับสภาพของความเป็นจริงในสิ่งที่ตนมีอยู่ อย่างเช่นว่า นะคนคนหนึ่ง เป็นคนไม่ฉลาด เป็นคนฉลาดน้อยจะเรียกว่าโง่ก็คงจะโกรธกัน เป็นคนฉลาดน้อย ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมศึกษา ไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง แล้วจะฉลาดขึ้นได้อย่างไร หลอกตัวเองว่าตัวเองเป็นคนฉลาดทั้งที่จริงแล้ว เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาแบบนั้นเป็นต้น บางคนไม่มีความสามารถแต่ว่าหลอกตัวเองว่ามีความสามารถมีการทำได้นะพัฒนาได้ บางคนไม่มีความสามารถ แต่ว่าหลอกตัวเองว่าตัวเองทำได้ทำเป็น แบบนั้นเป็นต้น มีแต่การพูดการคุย แต่การลงมือกระทำทำไม่ได้ ในครั้งโบราณกาลในครั้งพุทธกาลก็มีผู้นำบางคนที่เขาบริหารบ้านเมืองไม่เป็นไม่มีความสามารถไม่หลักแหลม ไม่สามารถที่จะนำฝูงมหาชนจากความทุกข์ไปสู่ความสุขได้ แต่ก็หลอกตัวเองไปวันๆ แบบนั้นเป็นต้น จะแก้การหลอกตัวเองอย่างไรก็คือ มายอมรับความเป็นจริงมองที่ตัวเองสังเกตตัวเอง มาปรับปรุงตัวเอง เอาคนอื่นมาเป็นกระจกส่องตัวของเรา ว่าเราเป็นแบบไหนอย่างไร ปรับปรุงตัวเองนั่นแหละ ก็คือการไม่หลอกตัวเอง ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้หลอกคนอื่นได้ ก็อย่าหลอกตัวเอง ดีที่สุดก็อย่าไปหลอกทั้งคนอื่นและตัวเอง ก็แล้วกัน ขอความสุขความเจริญบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน ขอเจริญพร